EP นี้เดือด โคตรเดือด โป๊ะโคแมนทิกเขียว เก่า 70 สีขาว ตัวละ 350 บาท เมื่อกี้นะครับต้องกดปิดหยุด record เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะ แต่ที่เดือดไปกว่านี้นะครับก็คือ นี่ได้ยีนรีวายมาว่ะ3ตัว ตัวละ 350 บาท ถูกมาก แล้วก็สีแบบเข้มด้วย แต่มันไม่มีตัวไหนริมแดงเลยนะ เป็น 501 2 ตัว แล้วก็เป็น 529 1 ตัว 529 1 ตัวนี่ 501 ดู ตัวละ 350 บาท ถูกจัด Made in USA นะ 350 บาท เข้มๆเลย เข้มๆเลยตัวนี้ สวย พอดีคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าพ่อเขาเสียเมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยเอายีนที่พ่อเขาอาจจะตัวนี้น่าจะเขาบอกว่า 3 ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นพ่อใส่ ก็ยังสภาพใหม่อยู่เลย เขาก็เลยเอาของพ่อเขามาขาย มาเรามาดูกันว่า 3 ตัวที่ผมได้มามีอะไรบ้าง อย่างตัวแรก Levi 529 ผลิตเดือน 4 ปี 2002 นะครับ เป็นกระดุมตอก 512 Made in USA รอบเอวนี่วัดได้ 31 นิ้ว แล้วก็เป้าถึงขานี่ 32 นิ้ว ยาวทั้งตัว 41 นิ้ว ปลายขากว้าง 9 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ไม่มีริมนะ ผมเอาไปลงขายอยู่ใน IG Shop นามานะครับ 1,950 บาทรวมส่งนะ ไปดูกันตัวที่ 2 นะครับ Levi 501 ผลิตเดือน 2 ปี 2004 นะฮะ กระดุมตอก 689 แต่ตัวนี้ไม่ได้ผลิตใน USA นะครับ ตัวนี้ Made in Colombia เป็นริมโพ้ง วัดรอบเอวได้ 32 นิ้ว จากเป้าถึงขา 30 นิ้ว แล้วก็ยาวทั้งตัว 42 นิ้ว ปลายขากว้าง 8.5 นิ้วครับผม ราคาเดียวกันครับ 1,950 บาทรวมส่ง โอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้าย Levi 501XX เป็น Levi ช่วงปี 90 นะครับ กระดุมต่อ 524M Made in USA ตัวนี้มีริมนะครับ เป็นริมโพ้ง วัดรอบเอวได้ 32 นิ้ว แล้วก็ยาว 36 นิ้วนะครับ สภาพตัวนี้บอกเลยหล่อมาก ใครสนใจผมบอกเลยนะครับว่าน่าเสียดายเพราะขายไปแล้ว ตัวนี้ได้มา 10 เหรียญ ปล่อยไป 200 เหรียญนะครับกำไรท่วมๆ แต่อีก 2 ตัวยังไม่ได้ขายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปทักกันได้ใน IG Shop หน้าม้าแล้ว แต่ถ้าใครสนใจสินค้าในอเมริกาอื่นๆนะ ก็สามารถไปติดต่อได้ใน IG Shop หน้าม้าเช่นกันนะครับ จะส่งถึงไทยภายใน 5-7 วัน
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G-O-D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the TV, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I been running, came out gunning, stopped the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard.
Hello.
I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth.
Can I check it out?
Every day I'm on the earth, till they put me in it dirt. I'ma get into it first.
อ๋อ ยางยังกดได้อยู่บ้าง ตัวนี้เป็น 70 ดูซอฟอันนี้เป็นเชือกถักอยู่ โอเค ไซส์ 8 ครึ่ง ตัวนี้คู่นี้ มีป้าย player name แล้วก็ soft Converse ไปกรอบสองสี โอเค ไปกรอบสองสี โอเค Alright, I'll pay you 50. Yeah, okay. 20, 25, 30. Thank you.
All right, thank you.
Have a good one.
You too.
Okay.
Get home safe.
ฝนตก
Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me.
มา ได้มาครับ 50 เหรียญคู่นี้ มีได้ข้าง โอเคนะ ใส่ตะเกียง 70 สีขาว แต่ผมว่ายางมันแข็งไปหน่อย แต่ก็ถ้าใส่ได้ก็โอเค แต่ก็บีบก็ยังไม่แตก แต่คู่ข้างซ้ายอะค่อนข้างไปแล้วเหมือนกัน ป้ายข้างหลังก็ยังอยู่นะครับ ราคาดี 50 เหรียญ ตัวนี้หายากและรองเท้า Converse ปีลึก จะมาซื้อในราคาถูกๆถือว่าอเมริกาก็ยังขุดทองได้เรื่อยๆนะครับ ยังหาของได้อยู่บ้าง ถ้าขยันหานะในรายการนี้ผมได้อย่างน้อยก็ 2 คู่แล้วนะ มี 90 ตัวคริสต์มาสตัวหนึ่งที่เคยได้นะ อันนั้นก็ถูก อันนั้นน่าจะได้มา 25 เหรียญ อันนี้ได้มา 50 เหรียญปี 70 ก็ถือว่าเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆ เผื่อวันหนึ่งจะได้จับของปีลึกๆ ราคาถูกๆ กับเขาบ้างนะครับผม ไปละจ้า คู่นี้ขายออกอย่างไวนะครับ 70 จำไม่ผิดนะ ผมลงไปใน eBay ไม่ถึงเดือน ขายออกไปในราคา 180 เหรียญ ถือว่ามันไม่ได้แบบโอ้โห ขายได้ในราคาแพงมาก แต่ถ้าเทียบกับว่าเอาเงินมาทำกำไรต่อก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ก่อนที่จะไปดูชิ้นต่อไปนะ ผมขอฝากสบู่บ้านๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
แขนกูว่ามันเป็นสิวเว้ยกูแล้วสบู่ยี่ห้อเนี้ยฟอกกับแขนด้านเดียวต้องมาดูผล
อ่ะ ดูผลลัพธ์โหเนียนกว่า
อ่ะ แบบเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
แล้วเนี่ย มีจุดวะ
ไอ้
ทำไมมึงไม่ใช้สองข้าง
ด้าน คนใช้สบู่บ้านๆควรใช้สองด้านหรือทั้งหลังทั้งตัวนะสบู่สมุนไพรไทยจากชาวบ้าน
อือฮึ
สั่งซื้อได้แล้วที่ LINE แอดบ้านๆตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่3ก้อนแค่279
Suddenly it makes sense. Things we manifest. Never too late to change your mind. Why would I ever say goodbye? No. Our love is so good, it pays the rent.
Would you mind if I take the video? Okay. Okay. The zip is working?
Yeah, everything works. It's just too small.
Okay. Oh yeah, it's working. It's good condition. Okay. Oh, jacket. Do you think it's my size?
Yeah, because it won't fit me.
How do you get this one? <laughs>
I found that I got it off a vintage guy at Rose Bowl.
Oh, Rose Bowl.
Yeah. Yeah, it fits you way better than me. It's medium.
Yeah, I think it will fit me.
Yeah, and I only wore it two times because it was too small.
Oh, yeah, it's too small for you. Nice shirt
Thank you.
on your. Yeah, let's get it. Wow. Yeah, Kaplan. Okay, I'll pay. It's 170. You can count.
2, 4, 6.
All right, cool. Thank you, bro.
All right, thank you.
Appreciate it. Have a good one.
Have a good one. โอเค ได้แจ็คเก็ต Pendleton ว่ะ 170 เหรียญ ไม่ใช่ราคาหลุดนะ แต่ก็เป็นราคากลางๆ แต่ก็ไม่ได้แบบซื้อมาแพงมาก แต่มาดู ป้ายนี้น่าจะป้ายประมาณ 80 เนี่ยเสื้อโคตรสวย เป็น wool jacket นะครับ ลาย Aztec ของ Pendleton เดี๋ยวให้ดูป้าย แต่ลองไป research ดูแล้ว ป้ายนี้น่าจะป้าย 80 ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ไซส์ M งามๆ ข้างหลังนี่เป็นลายหลัง สวยจัด สีแดงโคตรสวยอะไซส์แบบพอดีด้วย ซื้อมาเงินสดนะครับ 170 เหรียญ ก็ไม่ได้ถือว่าถูก แต่ก็ไม่ถือว่าแพง น่าจะราคากลางๆ ส่วนใหญ่คนที่ขาย Pendleton Wool Jacket ก็อยู่ประมาณลาย Aztec นะ แบบนี้ก็อยู่ 200 up 200 เหรียญจนถึง 300 เหรียญคนญี่ปุ่นก็เล่นประมาณ 300 เหรียญแต่คนไทยน่าจะยากเพราะว่าที่ไทยมันร้อนอ่ะ ไม่เหมาะกับเสื้อวู เสื้อวูมันเป็นเสื้อที่แบบกันหนาวได้แบบดีมากอ่ะฉะนั้นไม่เหมาะกับเมืองไทยโอ้สภาพแม่งโคตรดีเลยอ่ะโอเคสวยนะ ให้ดูอีกทีอ่ะอันนี้ไม่น่าจะลงขาย อันนี้น่าจะเก็บไว้ใส่เองมากกว่า นี่ครับชาวเปื่อย ผมเอาแจ็คเก็ตตัวนี้นะ ไปประเดิมที่แรกที่นิวออร์ลีนนะ เป็นทริปที่เราไปเที่ยวกันภาคใต้แบบครบทีมก่อนที่ตั้มจะกลับเมืองไทยนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำเลยให้ไปดูนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ EP แรกลงไปแล้ว Lost and Found นะครับ เที่ยวภาคใต้ในอเมริกา
Let me see you try. I fucked up this Russell day we hustle, what the
Oh my.
Side, TJ I gotta roll with I fucked up this Russell day we hustle, what the.
Oh my.
Yeah. Oh, it's working.
Yeah.
Wow, it's nice.
Like a little killing now and then. What's wrong with that?
Ah, can you turn it on?
Yeah, you should turn it.
I don't have a problem.
Oh yeah, I see that. It's still in the good condition.
Yeah, I only bought it and I never used it. Like I never took it out of the like out of my storage.
Oh, nice. Okay, I think I'll take it. But you don't have an original box?
No, I don't.
No, just take it out.
Yeah, no, I bought it. I actually bought it like that.
Just throw it out. ตัวนี้นะครับได้ตุ๊กตาชักกี้มา 20 เหรียญ ตัวนี้ครับ มันจะมีแสงที่ตานะ อย่างที่เขา test เมื่อกี้ แล้วมันก็จะมีพูดแล้วก็ขยับมีดได้ด้วย อันเนี้ยถ้าสมมติไป อันนี้มันไม่ใช่ของวินเทจนะครับ แต่ก็มีคนสะสมเหมือนกัน ถ้าดูใน eBay จะขายอยู่ประมาณ 80 เหรียญ แต่ถ้าเป็นมือสองก็อาจจะลงมาประมาณสัก 50 60 60 เหรียญ ก็เดี๋ยวเอาไปลองขายดูว่าตัวนี้จะขายได้หรือเปล่า นะแต่ถ้าเป็น Chucky doll ที่เป็นวินเทจเขาก็เล่นกันแพงนะ บางตัวแบบมีกล่องพร้อมกล่องก็200 กว่าเหรียญก็มี เออจ้ะเดี๋ยวลองไปขายดู นี่มันตรงตัวมันเป็นอย่างนี้นะ นี่แล้วตรงเท้ามันจะมีเขียนด้วย Good guy ประโยคนี้ guy
Nobody leaves me. Nobody.
ตอนพูดอะไฟมันจะมี
Nobody leaves me. Nobody.
แสงด้วยนะ เดี๋ยว
I don't have a problem.
โอ้พอแล้ว เดี๋ยวเอาไปลองตอนมืดๆดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแสงมันจะเห็นตาแบบ ไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ ว่ามันมี แสง
I don't have a problem with killing. I like a little killing now and then. What's wrong with that? Nobody leaves me. Nobody. <laughs>
ผมเอาไปลงขายใน IG Shop หน้ามานะครับ สรุปว่ามีชาวเปื่อยสอยไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมปล่อยไปในราคา 2,450 บาทรวมส่ง Yeah, the red one.
Now there's two more green ones back there.
Sure. Let me check this one first, and then I'll go with oh, yeah.
Yeah.
Wow. Oops. ปี60เดือน1โอเคได้อยู่ How much for this?
10 bucks.
10 bucks. โอเค10เหรียญไอ้เหี้ย10เหรียญเย้หลุดว่ะ And the green, let me check the green one. So I'm gonna put right here first.
Okay.
Okay.
That's another Coleman.
This is a Coleman here. There's another one just like that back there.
Oh, okay. I'll check the years. โอเค อันนี้ปี55เดือน4 10อีกแล้ว And this one too. Okay. โอ้ปีนี้ปี62โอเคเยอะโอเคสามอัน10เหรียญ10เหรียญ10เหรียญโอเค
Not this here, you know.
Can I see the oil too? And how much for this one?
10 for that also.
10 for the diet. Okay. And I take this one. โอ้วันนี้สวยว่ะ วันนี้ไม่มีที่สีเขียวแม่งสวยจัด Jesus.
แล้วตัวนี้มันยังหาอะไรได้
ได้
It's all that.
How much for this? เชี่ยมันเหมือนยูเรเนียมเลยเพื่อนเชี่ยแม่งดูสวยมากเลยอัน เนี้ย
If we have the
เออ
top that goes on at 15.
Look at only the you have a tank.
Oh, there's another. You found one.
Yeah, it's just for stove.
Then this is a stove.
Yeah, it is stove. How much for this?
10.
10?
Yeah.
So everything 10. 10เหรียญ
I think this tank is full. It feels like it.
Yeah.
บอกเลยเอาสิเอาเต็ม
เอาให้หมดนี่เลยไหมเนี่ย
โอ้หมดเลย
เอาให้หมดนี้เลยป่ะพ่อ
This is $20 for this. The tank and everything.
เราดูเอาไปแล้วมันขายได้ป่ะ
ตอนนี้มีคนมาดูของแต่ผมมา
No. What? Want it?
ก่อนคนแรก
I think this tank is full.
ถ้าเขามาก่อนนะเขาเอาแล้ว
It's probably,
ตอนนี้มีคนมาดูเพิ่มแล้วนี่
feel it. It's full.
เราต้องเอา ผมว่าผมมาเอาอันนี้แน่ๆ อันนี้แน่ๆ
Are you keeping track of?
stove ด้วยโคแมนตัวนี้ปี66โหมีแมงมุมอยู่เลยเด็
นี่มันเยอะ
ปี
He's paid up.
ตังค์อะ
66อันนี้66เดือน8ไอตัวนี้ไปแน่อยู่แล้ว10เหรียญ
ราคาดีนะ
<laughs> เอาคนไทยเหรอครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ซีซีของผมก็มีอ่ะฮะ
ซีซีอ๋อล่าของเหมือนกันนะครับ ล่าของเก่า
ใช่ก็
โอ้โทษทีนะพี่ผม
ไม่เป็นไร
เหมาไปเยอะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโถย
พี่เล่นโคแมนไหมเล่นตะเกียงอ๋อมีเหมือนกันที่บ้าน
มี ก็ได้พอดีแต่ผมไม่ได้แตก
อ๋อ
ซื้อมาเป้งแตกเลย ไม่ถึง5 นาที
จริงเหรอพี่ ไอตัวนี้อะไรเนี่ยพี่
ก็เหมือนกันแต่ว่าผมต้องการแก้ว มันก็เหมือนกันแหละพอเป็นเหมือนกันแต่ผมเอาต้องการแก้วแก้วมันแตก
อ๋อต้องการแก้ โอ้ยถ้าพี่มาเร็วกว่านี้พี่คงเหมาหมดนี่แน่เลย
เออเอาบางตัวก็เยอะแล้วที่บ้าน
อ๋อเยอะแล้วครับ พี่เห็น lamp oil lamp ตัวนี้โคตรสวยเลยนะพี่
สวยแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่น
อ๋อเหรอ
ผมก็มีคนไม่ค่อยเล่น
อ๋อ มีแต่คนไม่ค่อยเล่น อันนี้มันเป็นยูเรเนียมอะค่ะพี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจตัวล่างไม่แน่ใจ
โหถ้าอันนี้มันส่องเป็นยูเรเนียมผมว่า
ไม่แรงผมไม่แรงพอขนาดนั้น
ถ้าสมมุติเป็นยูเรเนียมไอ้ตัวนี้แรงมากเลยพี่เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูเจอแจ็คพอตว่ะไอ้สัตว์ กูเจอแจ็คพอตว่ะมึงดูนี่นะ
These here,
Coleman เทเขียว
this is probably three, I think.
Coleman เทเขียวมึงเห็นไหม
2 gallons right here for this
ไอ้เฮีย
Oh,
ไอ้เฮียเจอโป๊ะไอ้สัตว์ How much for this one?
that one's three. Couple dollars, $2 or something.
Dollar $2 Thank you.
Yeah.
ได้ของดีแล้ว
เห็นไหมพี่เขารู้2เหรียญไอ้สัตว์โป๊ะ Coleman เทเขียว เก่าไอ้เหี้ยพี่เขาทุบทีเอาแล้ววางไว้ที่ก่อน
Yeah, yes.
โคตรเดือด
They want to come by at 4:30. I can't stay that long.
โอ้ Panasonic เออ
No.
It's 3, about 15 now.
เฮ้ยนี่ก็เก่าอ่ะเนี่ย Panasonic เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่มีอะไรบ้างวะ
Or otherwise, I could just make them come back Saturday.
Let's see.
ตรงนี้
Yeah, Saturday probably be better, but
ถังนี้ไม่เอาเหรอ
เออพี่เอาเลยครับ ผมไม่ค่อยเล่นถัง
แต่ว่า ขายได้นะ
ผมไม่เล่นถังเลยพี่พี่เอาเลย
อ๋ออย่า
พี่เอาเลย พี่เอาถังเลย นี่ไงพี่เอาประตูเปล่าประตูรถ ประตูรถเก่า มีล้อด้วยว่ะ
ผมขายอยู่ที่โรงบินเหมือนกันนะ
พี่ขาย Long Beach เหรอ อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปขายโทบังก้า next week
เจอกัน
เจอกันเหรอ โอเคพี่ เดี๋ยวเจอกันมันมีหลอดไฟด้วยว่ะ
ไม่ได้ empty right? About all together. That's yours.
มันเก่าไหมพี่พวกเนี้ยถังเนี้ยเก่าใช่ไหม
ใช้ได้
ผมว่าของที่มีอยู่ใน garage เนี้ยเก่าหมดเลย จริง ๆ ถามว่าเหมาได้เลยไหมเหมาได้เลยนะ
ก็มาแล้ว อ๋อเรื่องหาเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย
oh,
อุ้ยได้อยู่พี่
these are all
อุ้ย
decanters. They had liquor in them. These are all collectible.
โอ้ใช่ พี่
And that down there, those are all still in the boxes down there.
ขายหมดเท่าไหร่
bourbon วิสกี้หมดเลยเนี่ย อันนี้พวกนี้ใส่วิสกี้หมดเลย
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
How much?
$50,
$50 อ๋อ
all of it.
Yeah, probably gonna take it. Yeah 50เหรียญครับพี่ ผมเอาหมดเลยเนี่ย
แต่บอกไว้ก่อนนะซื้อง่ายขายยากนะ
ก็ลองดูพี่
ถ้าลองเขาได้ถ้า
ผมลองไปเสี่ยงดู
มันแค่ต้องระวังไฟนั่นแหละ
ได้ครับพี่ 50 เหรียญ แล้วก็ตะเกียงอีก อันนี้ก็คือเขาขายกระป๋องใช่ไหมพี่จะเอาแต่กระป๋องแต่พี่ไม่เอาไส้ตะเกียง แต่ผมเอาไส้
รู้ว่าทำไมที่ผมเอา
เอา
ถ้ารุ่นเก่าจะไม่มีบาร์โค้ด รุ่นใหม่จะเป็นบาร์โค้ดแล้วตอนนี้จะมีฝาส่วนมาก 90%ทั่วกับกระป๋องกาแฟไม่มีบาร์ไม่มีฝา แล้วฝาที่ฝา original แล้วก็ต้องไม่มีบาร์โค้ดนะ See this one?
อ่าฮะ
มันมีบาร์โค้ด
อ๋อ อันนี้คือ
ของใหม่
ของใหม่
อันนี้ของเก่าเห็นไหม
อ๋อ
คนละปีนะ
โหเล่นถังกาแฟ
แกเล่นของมา 30 ปี
แต่อันนี้เดี๋ยว
เอาไส้ไป
เดี๋ยวผมเอาไส้ไปแล้วกัน
เดี๋ยวมองสมมติให้ไหม
โอเค อันนี้
งั้นเดี๋ยว
ทั้งหมด5 เหรียญโคตรคุ้มเลยแล้วนี่เป็นไส้เก่า
ไส้เก่าคือไส้มันก็ถึงว่าผมขายแต่เกียร์ผมไม่แคร์เรื่องไส้
อ๋อ โอเค
นะงั้นเดี๋ยวผม
เก็บไส้เก่าด้วยโอ้โหพี่ไส้ Made in USA
สมัยเก่ามันมี
93 เซน
มาเดี๋ยว
สมัยก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไปมาผมไม่ได้ราคา
<laughs> อุ้ยโคตรคุ้มเลย เพราะอะไรรู้ป่ะพ่อ มีท่อ gen ด้วย generator อุ้ยอย่างเก่าเลย นี่คือทั้งหมดที่มีโอ้ยฝาน้ำมัน 220 โมเดล ฝาน้ำมัน แล้วก็มีที่จุดไฟไหนที่จุดไฟตะเกียงแต่งสุดเลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็บ้านหลังนี้ผมเหมาตะเกียงมาเกือบหมด แล้วก็มีพวกขวดเหล้าเก่าต่างๆ ด้วย แล้วมีพวกไส้ตะเกียง เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันเนอะผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่แล้วขายไปได้ในราคาเท่าไหร่ พอดีชาวเปื่อยคอมเมนต์มากันเยอะนะครับ เรื่องหาของใน Facebook Marketplace ว่าผมหาของยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าเขาหาของยังไงใน Facebook Marketplace ในอเมริกา ถ้าเราจะหาของใน Facebook Marketplace ในอเมริกาเนี่ยเราจะทำยังไง ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะหาของจากใน eBay กันอยู่แล้วใช่ไหมเป็นปกติอันนั้นนะก็คือทุกคนรู้ว่าทำยังไงอยู่แล้ว แต่ใน Facebook ล่ะทำยังไงนะครับ เข้าไปที่หน้า Facebook ปกติของตัวเองเลยนะ แล้วก็ไปที่คำว่า Marketplace นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ในโทรศัพท์เราเนี่ย พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะมีสินค้าขึ้นมากมายใช่ปะอย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้น ให้กดที่ตรงมุมขวาก่อน ให้กำหนดว่าตำแหน่งของเราอยู่ที่ไหน ถ้าทุกคนอยู่ที่เมืองไทยแล้วอยากจะหาของอเมริกา ถ้าใส่ location ที่เมืองไทย ของอเมริกามันก็คงไม่ขึ้นนะ เพราะว่ามันไกลไป เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ location ที่เป็นอเมริกา กดไปที่ choose a location ที่มันเป็นรูป search มุมขวานะ ที่เป็นแว่น พอกดเข้าไปแล้วให้ search ที่อยู่ผม เพราะว่าผมอยู่อเมริกาอยู่แล้ว ผมอาจจะไปรับของให้คุณได้ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับในการไปเอาของ location ของผมนะครับ ก็ใส่ไปเป็นตัวเลขไปรษณีย์นะ 1402 นะ พอกดปุ๊บเข้าไปแล้ว apply เราก็ต้องกดเข้าไปอีกที เพื่อตั้งเรดาร์ว่าเราจะเอาระยะทางไกลประมาณไหนนะครับ local radius นะครับกำหนดไปสัก 20 ไมล์ที่ไม่ไกลจากบ้านผมมาก มันก็จะอยู่ระยะทางจากบ้านผมประมาณ 20 ไมล์เป็นวงกลมอย่างนี้ ทีเนี้ยอยากจะหาของอะไรก็กด search สมมุติชาวเปื่อยอยากจะหาเสื้อวินเทจอาจจะเจาะจงหน่อย อาจจะเป็น band T-shirt เป็นเสื้อวง สมมุติเป็นเสื้อวง มันก็จะขึ้นมาที่เขียนว่า 1 เหรียญเนี่ย คืออย่าเข้าใจผิดนะว่าเขาขาย 1 เหรียญเขาเปิดให้ offer นะครับ เวลาเขาเขียน 1 เหรียญหรือเขียนว่าฟรีบางทีเขาเปิดให้ offer ว่าถ้าอยากได้ตัวนี้แล้วคุณเสนอเขาไปสมมติ100เหรียญเขาเอาไหมไม่เอาเดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับมาสมมติตัวนี้ 300 เหรียญเขาบอก Vintage 90 Y2K Metal Music Band T-shirt เป็นวง Metal ปึ๊บ Cannibal Corpse In Flame นะวง 300 เหรียญอาจจะเป็นราคาเหมาทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็ถ้าปาดลงมาตรง description เขาก็จะอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าซื้อต่อตัวจะราคาเท่าไหร่ เราก็เลื่อนลงมาดูว่าพ่อค้าคนนี้อยู่ที่ไหนนะพ่อค้าคนนี้เขาอยู่ที่ Woodland Hill หมายความว่าถ้าเราจะไป pick up เสื้อ 5 ตัวนี้ก็คือต้องไป pick up ที่ Woodland Hill มันคือชื่อเมืองนะครับ สมมุติว่าชอบเปยสนใจเสื้อ 5 ตัวนี้ใช่ไหมก็ติดต่อมาที่ IG ผมเลยที่ทิ้งไว้อยู่ตรงนี้นะเราก็บอกพี่ครับเนี่ยผมสนใจ 5 ตัวนี้ครับ แล้วก็ส่งลิงก์มาด้วยนะ ส่งลิงก์นี้มาด้วย ผมก็จะเข้าไปดูว่าโอเค เสื้อ 5 ตัวนี้ราคา 300 โอเค สนใจ ผมก็จะทำหน้าที่ทักไปหาพ่อค้าให้ ว่าแบบเอ้ยสนใจนะอยากจะไปรับเสื้อ 5 ตัวนี้ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าระยะทางบ้านผมกับบ้านเขาอะมันห่างกันมากเท่าไหร่ ถึงจะคิดค่าเสียเวลาได้สมมุติลองกดเข้าไปดูนะ Woodland Hill Woodland Hill มันห่างจากบ้านผมประมาณ 25 ที ถ้าไปกลับก็ 1 ชั่วโมง ซึ่งผมคิดค่าเสียเวลาของตัวเองนะครับ ชั่วโมงละ 40 เหรียญ ซึ่งชอบเปิดก็ต้องไปคำนวณดูว่าไอ้ค่าเสียเวลาที่พี่ท็อปต้องไปเอาของให้อะมันคุ้มค่าพอที่จะแบบซื้อไหม ถ้าเจอของ rare มากๆที่มันทำกำไรได้เยอะกว่าค่าเสียเวลาผมค่าส่งก็คุ้ม แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ได้ทำกำไรเยอะ มันก็ไม่คุ้มที่จะจ้างผมไปเอาของถูกไหมแต่ถ้าบางอย่างที่มันใกล้บ้านผมมากๆ ผมก็จะคิดขั้นต่ำที่ 20 เหรียญนะ สมมติถ้ามันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผมก็จะตีเป็นขั้นต่ำ 20 เหรียญเลย Facebook Marketplace มันก็มีของหลุดเยอะ ก็ต้องลองแบบ search ลองหาดู บางทีเจอของฟรี บางทีเจอของถูกมากๆ ดูอันไหนที่มันคุ้มนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักมาใน IG ผมได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะไปทยอยตอบ แล้วก็ฝากเสื้อลุงสมบัติด้วย ตอนนี้มีขายแล้ว แล้วก็หมวกเย็บจักรนะครับ ก็ไปทักได้ที่ Line @bowlingshirt นะครับผม เสื้อลุงสมบัติรุ่นแรกมาแล้วครับ นี่โลโก้หน้า Uncle Treasure ลุงสมบัติอย่างเฟี้ยวนะครับ
อย่างเฟี้ยว
เสื้อสีดำ sun fade ไม่พอเป็นเสื้อตะเข็บเดี่ยวบนล่าง
โอ้วินเทจ ราคาทั้งหมดนะครับ 900อ้าว
หุย
เฮ้ยโทษโทษ
ใครปิดไฟเอโอ๊ค
โทษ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 เฮ้ย
เฮ้ย
เปิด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 
มันไม่ใช่ไฟนี้โอ้
เอาอันไหนว เออนี่
เสื้อลุงสมบัตินะครับ ราคา 980 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับคนที่อยู่อเมริกานะครับ ตัวละ 40 เหรียญเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้วที่ Line @boringshirts ดับอีกแล้ว
วันนี้จะดับอะไรบ่อยๆวะเนี่ย
อุ้ยตาจะบอดอุ้ย
อุ้ย อุ้ย สรุปนะครับบ้านหลังนี้ผมซื้อไปทั้งหมดราคา 120 เหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมขายอะไรออกไปได้บ้างแล้วได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่เริ่มจากไส้ตะเกียงนะครับเรามีทั้งหมด 15 ไส้แล้วก็มีที่จุดไฟ 2 อันนะครับขายไปทั้งหมด 100 เหรียญใน eBay นะครับผมหลังจากนั้นผมก็ขายท่อเจนอีก 6 อันนะครับแล้วก็มีฝาน้ำมันขายรวมกันไปได้ 3,110 บาทอันนี้ขายให้ชาวเปื่อยที่ไทยนะครับส่วนขวดเหล้าทั้งหมดที่เหมามาได้นะ50 เหรียญบอกตามตรงว่าขายยากมากครับเพราะว่าบางขวดผมเช็คแล้วคือมันไม่มีเหล้าอยู่ในนั้นนะมันเปิดแล้วนะครับมันเลยขายยากมากสรุปก็คือได้มาประมาณ 8-9 ขวดนะแต่ขายออกไปได้แค่ 3 ขวดเป็นเงิน 70 เหรียญถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะถ้ามันไม่มีซีลหรือว่ามันไม่มีเหล้าอยู่ในนั้นก็คงไม่คุ้มมาเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าผมขายตะเกียงไปทั้งหมดเท่าไหร่ และนี่ก็คือราคาที่ผมขายไปได้ทั้งหมด 200 เหรียญนะฮะ หลังจากที่ผมลง Facebook นะครับอีกวันหนึ่งก็มีคนติดต่อมาซื้อเลยเป็นฝรั่งนะครับที่เขาเล่นตะเกียงอยู่แล้วสะสมตะเกียงอยู่แล้วแล้วก็อยากซื้อตะเกียงไม่ว่าจะสภาพไหนก็ได้เขาก็ซื้อหมดนะครับเขาก็มาเหมาไป ถือว่าบ้านหลังนี้คุ้มอยู่นะลงทุนไปทั้งหมด120 เหรียญขายไปได้464 เหรียญเพราะฉะนั้นกำไรของผมทั้งหมดจะเป็น344 เหรียญครับก็ถือว่าไม่เสียแรงนะครับที่ไปบ้านหลังนี้จบคลิปแล้วใครดูมาถึงตรงนี้ผมขอบคุณมากนะครับก็ตั้งใจตัดคลิปใครมีอะไรอยากคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับถามอะไรก็คอมเมนต์ได้หรือจะติดต่อไปใน IG ผมก็ได้นะเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมใครชอบชิ้นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับของล่าเรื่อยเปื่อย EP ต่อไปสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าเมียจะด่าหรือเปล่าเอาตุ๊กตาแบบนี้เข้าบ้าน อันนี้ทำมาหากินนะเมียไม่น่าจะด่า
I was looking to belong when I'd already known that you would be there when the rains are gone. Like a light in the night, you will always be my home.